เกษียณเร็ว เกษียณรวย เมื่อการเงินของเราเริ่มเข้าที่เข้าทาง สภาพคล่องดี มีกินมีใช้มีเหลือเก็บ สะสมในตะกร้าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน จนเริ่มรู้สึกปลอดภัย ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาพิจารณากันถึงเรื่องการบริหารเงินเพื่อความมั่งคั่งกันแล้ว เป้าหมายมั่งคั่งแบ่งออกเป็น 2 เป้าหมายด้วยกันคือ 1. เกษียณเร็ว หมายถึง การสร้างทรัพย์สินเพื่อให้มีกระแสเงินสด เพียงพอจัดการกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน 2. เกษียณรวย หมายถึง การทยอยออมและลงทุนระยะยาวเพื่อสะสมเงินไว้ให้เพียงพอใช้จ่ายในยามเกษียณ ความเชื่อที่ว่าการเก็บเงินเกษียณเป็นเรื่องของคนใกล้เกษียณ จึงเป็นความคิดที่ผิดและเสี่ยงมาก ดังนั้นสำหรับคนรุ่นใหม่ แนวคิดวางแผนเกษียณรวยที่ถูกต้องและปลอดภัยก็คือ ควรวางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน